ผมวันนี้ก็มาพบกับช่องสาระไม่มี แต่วันนี้มีสาระครับผม วันนี้จะมานำเทคนิคดีๆ ให้กับ ทุกคนบางคนที่ไม่รู้ ในการตึงโซ่ มอไซค์ ทำเองได้ที่บ้าน ง่ายๆ ครับผม นี้ก็มาเริ่มกันเลย กล้องเข้ามาใกล้ๆอ่าอันนี้ก็ใช้เบอร์ประแจเบอร์สิบบล็อกเบอร์สิบ ขันออกก่อน อืม ขันออกให้หมดก่อน ให้มันเห็นนะ ครับผม เราก็มาเช็คดูก่อนว่า มันยานมันหย่อนแค่ไหน อ๋อนี่ถือว่าหย่อนอยู่ ครับผม อันดับต่อไปนะครับที่เราจะใช้ก็จะมีประแจโอ้ยหล่น ที่เราใช้ก็ต้องมีประแจเบอร์สิบเก้าครับผม สิบสอง แล้วก็เบอร์สิบ ในการ ตึงโซ่หรือตั้งโซ่ ครับ งั้นมาเริ่มกันเลย อันดับแรกเราก็ต้องคลายเบอร์น็อตเบอร์สิบเก้าก่อนนะที่อยู่ฝั่ง เรา คลายให้มันหลวมๆ เพื่อจะ ทำการตึงโซ่ ได้ นี่เราก็จะมามาขันหางปลาเอาเบอร์สิบสองขันก่อน ตั้ง เอาอันนี้เป็นเบอร์สิบโทษทีทุกคน นี่ครับ เห็นไหม เราค่อยตั้งไปทีละนิดนะค่อยตั้งไปทีละนิด อ่า บางทีมันตึงแล้วเรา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 ต้องจับโซ่ดูก่อนว่ามันตึงแค่ไหนอันนี้มันตึงมากเกินไป เราก็คลายออกมา อ่าให้มันอยู่ให้มันอยู่ในระยะแค่นี้แล้วเราก็ลองหมุนล้อดู อ่า ประมาณนี้ ได้อยู่ โอเค แล้วเราก็ ทำการ พอพอได้ระยะตั้งโซ่พอดีแล้ว เราก็ทำการ ขันให้แน่น ครับ ขันให้แน่น ตึงมือพออย่าขันแน่นมาก มันจะทำให้ ล้อเราเสีย ที่จริงเราไม่จำเป็นต้องถอดบังโซ่หรือบังฝุ่นโซ่ออกก็ได้ แต่ผมอยากจะถอดแต่ผมที่ที่ผมถอดออกมานี่เพื่อ เพื่อต้องเช็คดูว่าว่ามีอะไร ผิดปกติหรือไม่ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรก็ประกอบใส่ได้เลย แล้วก็ เป็นขั้นตอนการประกอบ เออ เป็นขันน็อตแล้วเราต้องดูฝั่งนี้ด้วย ให้บังโซ่ตัวล่างนี้ให้ปีกตัวล่างนี้ตัวนี้ทุกคน ให้ปีกตัวล่างนี้ ให้มันอยู่ข้างล่างตัวนี้ ตัวบน ยาวออกนอก เพราะมันจะดูไม่สวย ครับ แล้วก็ เริ่มการใส่ได้เลย สำหรับมือใหม่อย่างผม มือใหม่ ในการถ่าย YouTube ก็จะสั่นๆหน่อยนะครับทุกคน ที่จริงผมเป็นช่างอยู่แล้วแต่การทำหน้ากล้องมันอาจจะ ตื่นเต้น ไปหน่อย ถือดีๆนะกล้องนะ อ่ามีการขัน ถ้าได้ที่แล้วก็ขันได้เลยทุกคน อ่า นะ แล้วก็ ใช้บล็อกเบอร์สิบขันนำเข้าไปก่อน หรือใช้ประแจก็ได้ ขันเข้าไป อันนี้ก็ขันพอตึงมือนะทุกคนอย่าไปขันแน่นมากมันจะขาด เพราะน็อตพวกนี้มันมันขาดเร็วมาก เพราะผมมีประสบการณ์แล้ว ครับผม พอตึงเสร็จแล้วเราเราก็ต้องมาล็อกหางปลาตัวนี้อีกที การมันคลาย เห็นไหมกล้อง ครับผมตึงมือพอ โอเค เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จบก่อนแล้วก็ประมาณนี้ก็ลองหมุนดูว่ามันคล่องตัวไหม มันโอเคไหม ก็จะประมาณนี้นะทุกคน หรือ คลิปนี้ซ้ำเป็นการแนะนำสำหรับคนที่ ตั้งโซ่ไม่เป็นหรืออยากอยากลองหัดทำเอง ทำเองได้ง่ายๆเพียงแค่มีประแจ เบอร์สิบเบอร์สิบสองและเบอร์สิบเก้า ก็สามารถทำเองได้ง่ายนะครับ สำหรับสำหรับคนที่รู้แล้วก็ผ่านไปครับไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมมาแนะนำเทคนิค ใหม่ๆ ให้สำหรับมือใหม่จริงๆอยากทำเองโดยไม่ต้อง ไปเข้าอู่ซ่อมหรือร้านซ่อมได้ง่ายครับ วันนี้ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม